กรมที่ดินยุติคำสั่งเพิกถอนปมเขากระโดงรอศาลปกครองชี้ขาดก็อย่างที่เราทราบนะครับว่ากรมที่ดินกับกระทรวงมหาดไทยตั้งโต๊ะแถลงออกมาบอกว่าจะไม่มีการเพิกถอนนะครับในการลุกที่เขากระโดงซึ่งแน่นอนครับพอนะครับการเมืองเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนและที่สำคัญนะครับผมก็อยากจะถามกระทรวงมหาดไทยและนะครับกรมที่ดินว่าวันนี้คุณกำลังปกป้องใครนะครับและคุณกรมที่ดินนะครับกำลังปกป้องนะครับองค์กรของตัวเองปกป้องความผิดของตัวเองหรือเปล่านะครับผมอยากจะถามคำถามเดียวสั้นๆเลยว่าวันนี้ศาลฎีกาพิพากษาว่า 5,000 กับ 83 ไร่ 80 ตารางวาเป็นของการรถไฟที่บริเวณเขากระโดงกรมที่ดินช่วยออกมาชี้แจงหน่อยนะครับว่า 5,000 กับ 83 ไร่ 80 ตารางวาอยู่ตรงไหนที่ศาลพิพากษาแล้ว นะครับตอบให้ได้ครับวันนี้กรมที่ดินเป็นคนออกเอกสารสิทธิ์เป็นคนออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบและกรมที่ดินกำลังใช้พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะปกปิดความผิดของตัวเองหรือไม่นะครับ กรมที่ดินมีคำสั่งให้ยุติเรื่องเพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงหลังคณะกรรมการสอบสวนเห็นว่าข้อเท็จจริงยังไม่ชัดเจนว่าเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการยื่นฟ้องกรมที่ดินต่อศาลปกครองกลางเพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งยุติดังกล่าวของอธิบดีกรมที่ดินกรมที่ดินยืนยันว่าได้ดำเนินการตามกฎหมายครบถ้วนแล้วและเห็นว่าทุกฝ่ายควรรอฟังคำพิพากษาของศาลปกครองเพื่อความเป็นธรรม เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมราชสีห์ กระทรวงมหาดไทยมีรายงานว่ากรมที่ดินจะเข้ากระทรวงรายงานเรื่องของที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ต่อกระทรวงมหาดไทยหลังจากที่นายพรพจน์เพ็ญภาครองปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อนหน้านี้เคยเป็นอธิบดีกรมที่ดินยุคของนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและแถลงข่าวกรณีการดำเนินการกับที่ดินบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งนี้กรมที่ดินได้แจ้งว่าตามที่สื่อมวลชนให้ความสนใจในประเด็นของการดำเนินการกับที่ดินบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์และกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสั่งอธิบดีกรมที่ดินกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงกรมที่ดินขอสรุปประเด็นชี้แจงดังนี้ 1. ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาค 3 กรมที่ดินได้ดำเนินการแล้วดังนี้ 1.1 คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 842-876/2560 ลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ทำการยกเลิกคำขอออกโฉนดที่ดินของราษฎรจำนวน 35 รายที่ฟ้องคดีพร้อมทั้งจำหน่ายสค1ออกจากทะเบียนการครอบครองที่ดินแล้ว 1.2 คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 8027/2561 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2561 อธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่งแก้ไขแผนที่และเนื้อที่ในนส3ขอเลขที่ 200 หมู่ที่ 3 ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์บางส่วนตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินแล้ว 1.3 คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 3 คดีหมายเลขแดงที่ 1112/253 ลงวันที่ 22 เมษายน 2563 สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดินและหนังสือรับรองการทำประโยชน์รวม 3 ฉบับตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 3 แล้วนั้นกรมที่ดินจึงได้ดำเนินการตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นทั้ง 3 กรณีครบถ้วนแล้ว 2. ศาลปกครองกลางได้มีคำสั่ง คดีหมายเลขแดงที่ 582/256 ลงวันที่ 30 มีนาคม 256 ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเพื่อดำเนินการกับที่ดินแปลงอื่นๆจำนวน 995 แปลงที่อยู่ในบริเวณที่การรถไฟอ้างสิทธิ์ซึ่งอธิบดีกรมที่ดินได้ตั้งกรรมการสอบสวนตามคำพิพากษาดังกล่าวแล้วคณะกรรมการสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานแล้วข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏชัดเจนเป็นที่ยุติว่าที่ดินเป็นของการรถไฟและการออกโฉนดที่ดินในพื้นที่เขากระโดงเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายจึงมีความเห็นไม่สมควรเพิกถอนโฉนดที่ดินอธิบดีกรมที่ดินได้มีการพิจารณาความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนและมีความเห็นด้วยนะครับจึงมีคำสั่งให้ยุติเรื่อง การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวซึ่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยหัวหน้ากลุ่มภารกิจกิจการด้านความมั่นคงภายในพิจารณาแล้วเห็นว่าคำสั่งยุติเรื่องของอธิบดีกรมที่ดินชอบด้วยกฎหมายจึงยกอุทธรณ์ของการรถไฟและกรมที่ดินได้มีการแจ้งสิทธิ์ของตัวเองฟ้องการรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3. เนื่องจากคำสั่งให้ยุติเรื่องตามข้อ 2 ของการรถไฟได้ยื่นเรื่องต่อศาลปกครองสูงสุดให้เรียกอธิบดีกรมที่ดินมาไต่สวนเนื่องจากเห็นว่าอธิบดีกรมที่ดินยังดำเนินการไม่ครบถ้วนตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาเห็นว่าเมื่ออธิบดีกรมที่ดินตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาจึงเป็นการดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางแล้วส่วนจะรังวัดหาแนวเขตที่ดินของการรถไฟเป็นเพียงข้อแนะนำของศาลซึ่งกรมที่ดินก็ได้ดำเนินการแล้วเช่นกันแต่หากการรถไฟเห็นว่าอธิบดีกรมที่ดินดำเนินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามคำพิพากษา การรถไฟก็ชอบที่จะยื่นเป็นคำร้องขอต่อศาลปกครองชั้นต้นที่จะได้พิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีซึ่งเป็นศาลที่มีอำนาจในการพิจารณาคำสั่งและคำไต่สวนศาลปกครองสูงสุดจึงยกคำร้องของการรถไฟแห่งประเทศไทย 4. การรถไฟประเทศไทยจึงได้ฟ้องกรมที่ดินอธิบดีกรมที่ดินและปลัดกระทรวงมหาดไทยต่อศาลปกครองกลางเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2568 เพื่อให้เพิกถอนคำสั่งเรื่องและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ซึ่งนะครับขณะนี้นะครับศาลได้รับคำฟ้องไว้พิจารณาเรียบร้อยแล้วและอยู่ในระหว่างกรมที่ดินทำคำต่อสู้ในคดี 5. รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายเดชอิศขาวทองได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินกรณียุติเรื่องซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบเห็นว่าอธิบดีกรมที่ดินยังดำเนินการไม่ครบถ้วนก่อนการมีคำสั่งให้ยุติเรื่องจึงเป็น จึงเห็นควรให้อธิบดีกรมที่ดินทบทวนคำสั่งเรื่องดังกล่าว กรมที่ดินพิจารณาแล้วขอเรียนว่านะครับที่ผ่านมากรมที่ดินได้ดำเนินการครบถ้วนแล้วทั้ง 3 คำพิพากษาศาลฎีกา และศาลอุทธรณ์ ภาค 3 คำพิพากษาของศาลปกครองกลางประกอบกับปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองกลางตามข้อ 4 แล้ว ทุกฝ่ายควรจะรอผลคำพิพากษาของศาลอันจะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับหลักประกันความเป็นธรรม ตามขบวนการขององค์กรตุลาการที่ได้รับการยอมรับอย่างไรก็ตาม หากการรถไฟแห่งประเทศไทยเห็นว่าตนมีสิทธิ์ในที่ดินที่ดีฝากก็ไม่ตัดสิทธิ์ของการรถไฟที่จะไปใช้สิทธิ์ทางศาลยุติธรรม อันนี้ก็คือข้อมูล แน่ใจแล้วครับศาลฎีกาบอกว่า 5,000 กับ 83 ไร่ 80 ตารางวาเป็นของการรถไฟ ผมถามกรมที่ดินอยู่ตรงไหนครับ